ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานีจัดงานวันคล้ายวันสถาปนา หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปีกระทรวงศึกษา ที่หอประชุมทองใหญ่ศาลากลางจังหวัดอุดรธานี นายวราชันสุนหัวผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานการจัดงานวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี พร้อมบรรยายพิเศษเรื่องแนวทางการขับเคลื่อนพัฒนาการศึกษาอุดรเป็นหนึ่ง โดยมีนายทัชกรวงเพ็งรองศึกษาธิการภาคสิบ นายเฉลิมชัยแสนมหาชัย ศึกษาธิการจังหวัดอุดรธานี ผู้บริหาร ครูบุคลากรทางการศึกษา นักเรียน นักศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ด้วยวันที่ หนึ่ง เมษายนเป็นวันคล้ายวันสถาปนากระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งได้ดำเนินการจัดงานในส่วนกลางเป็นประจำทุกปี เพื่อรำลึกถึงผู้ทำคุณประโยชน์ที่ล่วงลับ และประกาศเกียรติคุณผู้ทำคุณประโยชน์ ตลอดจนเผยแพร่ประชาสัมพันธ์การดำเนินงานด้านการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ สำหรับปีนี้ครบรอบ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ปี ได้กำหนดให้ทั้งส่วนกลางส่วนภูมิภาคจัดกิจกรรมพร้อมกันโดยมีกิจกรรมทำบุญตักบาตรพระสงฆ์สิบรูป รับชมการถ่ายทอดสดการจัดงาน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอ่านสารจากนายกรัฐมนตรี และการบริจาคโลหิต การจัดงานได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เช่น สำนักงานจังหวัดอุดรธานี สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัด สำนักงานพระพุทธศาสนา หน่วยงานทางการศึกษา ข้าราชการ ตำรวจ นักเรียน นักศึกษา และเยาวชนจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า สามร้อย คน